ค่ะฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับคุณผู้ชมใครที่จะเดินทางไปพักผ่อนในช่วงสุดสัปดาห์นี้หลังจากที่เป็นช่วงวันหยุดยาวนะคะเนื่องจากมีวันสำคัญนั่นก็คือวันรัฐธรรมนูญค่ะที่จังหวัดกระบี่ค่ะก็มีการเตรียมจัดงานนะคะ krabi Rechage สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่ากระบี่ดีดีค่ะ โดยงานนี้นะคะสมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่ค่ะร่วมกับภาคเอกชนในพื้นที่นะคะและก็ททท.สำนักงานกระบี่สำนักงานส่งเสริมการประชุมและนิทรรศการและ The Signature จังหวัดกระบี่ค่ะร่วมการจัดกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเพื่อก้าวสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะด้วยความปลอดภัยและก็มีความสุขโดยได้ร่วมกันจัดงาน krabi Rechage สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่ากระบี่ดีดีโดยกำหนดจัดระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง ธันวาคมนี้นะคะที่บริเวณหาดอ่าวนางในตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะฉะนั้นก็ฝากเชิญชวนนะคะประชาชนที่สนใจมีเวลาว่างค่ะใครอยากจะไปร่วมกิจกรรมนี้ไปได้เลยนะคะสำหรับการค้นหาประสบการณ์ของกระบี่ สี่ เอ็กซ์ ค่ะได้ที่งาน krabi Rechage หรือว่ากระบี่ดีดีตามวันเวลาดังกล่าวซึ่งภายในงานก็จะมีกิจกรรมนะคะทั้ง Exclusive มากมายการแสดงดนตรีจากศิลปินชั้นนำไม่ว่าจะเป็นลูกว่าพิจิกาและก็ศิลปินอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะรวมไปถึงการแสดงควงกระบองไฟนะคะจากทีมต่างๆในพื้นที่นอกจากนี้นะคะในงานก็ยังมีกิจกรรมส่งเสริมวัตถุดิบพื้นถิ่นอย่างการดริปกาแฟโรบัสต้าที่รับการรับรองเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ซึ่งคว้ารางวัลระดับประเทศและก็การทำเวิร์กช็อปการทำผ้ามัดย้อมและก็อีกมากมายนะคะแล้วก็ยังมีการมอบสิทธิพิเศษให้กับผู้ที่ไปร่วมงาน ในงานนี้ได้อีกด้วยนะคะซึ่งงานนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากกลุ่มผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารกว่า สามสิบ แห่งค่ะในการมอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตร krabi Rechage ด้วยนะคะใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะที่เว็บไซต์ของหน่วยงานการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่หรือว่าททท.จังหวัดกระบี่ก็ได้นะคะเพราะว่ามีกิจกรรมที่น่าสนใจตลอดการจัดงาน สิบถึงสิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะ